เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาสาปนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังศาลา เสียงนกกับลมตอนเช้ามันเงียบสงบมากเลย
โห บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะ เราได้ยินเสียงระฆังชัดมากเลย
ใช่ เมื่อกี้เพิ่งตีระฆังตอนทำวัดเช้า เณรตัวเล็กๆเดินกันเป็นแถวเลยนะ บางคนยังดูง่วงๆอยู่เลย แต่พอเริ่มสวดมนต์ เสียงสวดพร้อมกัน มันทำให้เรารู้สึกนิ่งตามไปเลย
เห็นแล้วคงอบอุ่นมากเลยเนาะ เณรที่นี่เป็นเด็กที่บวชเรียนใช่ไหม
ใช่เลย ที่นี่รับเด็กที่จบป .หก แล้วไม่มีโอกาสเรียนต่อมาบวชเรียน พระอาจารย์จะคอยดูแลให้เด็กมีที่อยู่ มีข้าวกิน และได้เรียนต่อด้วย
ฟังแล้วใจฟูมากเลยนะ เหมือนวัดนี้เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งโรงเรียน เป็นที่ที่ให้โอกาสเด็กๆจริง
เมื่อคืนเรานอนที่กุฏิหลังเล็กๆ ด้านหลังวัด ตื่นมาตอนตีห้าตามเสียงระฆัง มองออกไปเห็นเณรช่วยกันกวาดลานวัดก่อนเข้าโบสถ์ เสียงไม้กวาดลากบนพื้นปูนเบาๆ พร้อมกับเสียงนกที่เริ่มตื่น
ๆ <laughs> โห ฟังแล้วเหมือนได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยเลยอะ เราอยากมานั่งฟังเสียงธรรมชาติแบบนี้บ้าง
แล้วรู้ไหม เณรที่นี่เวลาทำวัดเสร็จจะมีช่วงเดินบิณฑบาตเดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพี่เณรคอยดูน้องๆเณรด้วยนะ
เคยเห็นแต่ในข่าว พอได้ยินแบบนี้ มันทำให้เราเห็นภาพความตั้งใจของเด็กๆเลยเนาะ
ใช่ แล้วตอนสายๆ เณรจะเข้าเรียนหนังสือ มีห้องเรียนเล็กๆ อยู่ในวัด เสียงหัวเราะเด็กๆ ระหว่างพักเรียน มันให้ความรู้สึกเหมือนโรงเรียนบ้านๆที่อบอุ่น
แล้วพระอาจารย์ใจดีไหม
ใจดีมากเลยนะ พระอาจารย์เล่าว่าการให้โอกาสเด็กๆ ได้เรียนได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย มันคือการให้โอกาสเขาได้สร้างชีวิตต่อ วันนั้นมีเด็กเณรคนหนึ่งเดินมากล่าวขอบคุณพระอาจารย์ บอกว่าถ้าไม่ได้บวชที่นี่คงไม่ได้เรียนต่อ เราฟังแล้วน้ำตาคลอเลย
<sighs> ฟังแล้วซึ้งมากเลยนะ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากเลยอะ
ใช่ หลายคนอาจไม่รู้ว่าวัดเล็กๆ แบบนี้ทำหน้าที่ใหญ่แค่ไหน การให้การศึกษาให้โอกาสเด็ก มันเป็นการสร้างคนดีให้สังคม
ถ้าเราอยากช่วยได้ไหม
ได้เลยนะ ที่นี่เขารับข้าวสาร อุปกรณ์การเรียน หรือแม้แต่การมาทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กๆก็ได้ ถ้ามาเองจะรู้เลยว่าทุกบาททุกอย่างมันไปถึงเด็กจริง
ฟังแล้วอยากไปเลยนะ เราว่าเวลาเราเครียดๆเราได้มาที่แบบนี้ มันคงทำให้เราได้หยุดคิดได้ทบทวนตัวเองด้วยเนาะ
จริง นั่งตรงนี้ได้ยินเสียงลม เสียงระฆัง เสียงสวดมนต์ตอนเช้า มันทำให้เราได้หยุดฟังตัวเองจริง
ขอบคุณนะที่เล่าให้ฟัง เราไม่เคยรู้เลยว่าวัดเขาสาปมีอะไรดีๆแบบนี้อยู่
ๆ ยินดีเลย เราหวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ บางทีความสุขมันอาจไม่ได้มาจากการได้ แต่จากการให้และจากความสงบเล็กๆแบบนี้
ใช่ แล้วเจอกันตอนต่อไปนะคะ
ฝากติดตาม podcast ของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปฟังเรื่องเล่าแบบนี้อีกเยอะเลย